ตอนนี้สหรัฐอเมริกาเปิดศึกนะครับทั้งฝั่งของยูเครน นะครับเพื่อรบกับรัสเซียเปิดศึกเล่นงานหนักในส่วนของไต้หวันเพื่อให้เล่นงาน ในฝั่งของจีนนะทั้งรัสเซียและจีนกำลังหันมาเล่นงานสหรัฐอเมริกา เกมนี้จะเข้าสู่กระบวนการแตกหักไหมโอกาสเกิดขึ้น ห้าสิบห้าสิบ นะครับแต่เกมตอนนี้สิ่งที่เห็นก็คือว่าราคาน้ำมันจะพุ่งสูงขึ้นโดยเฉพาะกลุ่มนาโต้และ รัสเซียก็เรียกว่า โอเปก พลัส เนี่ยแน่นอนฮะย่อมจะขึ้นราคาน้ำมันเพิ่มสูงขึ้นมีโอกาสราคาน้ำมันจะพุ่งสูงขึ้นถึง หนึ่งร้อย เหรียญดอลลาร์สหรัฐนั่นหมายความว่าราคาน้ำมันของโลกจะพุ่งสูง สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ ประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็คงจะเป็นประเด็นทางการเมือง นะครับประเด็นทางการเมืองทั้งสังคมเศรษฐกิจการเมืองและเรื่องราวของการต่างประเทศโดยเฉพาะสถานการณ์ในยูเครน นะครับเป็นสถานการณ์ที่น่าจับตามองนะครับและสถานการณ์ที่สำคัญไปมากกว่านั้น นะครับก็คือเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ครับ เริ่มต้นในเชิงปรากฏการณ์กันก่อนนะครับในเชิงปรากฏการณ์เกาหลีเหนือก็ทำการทดสอบนะครับอาวุธส่งสัญญาณ กดดันมาตรการคว่ำบาตรนะครับ สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าเกาหลีเหนือ ทดสอบขีปนาวุธครั้งที่เจ็ดในเดือนนี้และเป็นครั้งใหญ่ที่สุดในปี สองพันสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะครับคาดว่าเป็นขีปนาวุธพิสัยกลาง มีเป้าหมายเพื่อกดดันทั้งจีน และอเมริกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของมาตรการการคว่ำบาตรที่เกิดขึ้นนะครับในขณะที่บอริสจอนสันนายกรัฐมนตรีของอังกฤษเตรียมส่งทหาร กำลังพลครั้งใหญ่ สมทบนาโต้นะครับรับมือบุกรัสเซีย นะครับสำนักข่าว เอ เอฟ พี รายงานว่าอังกฤษเตรียมเสนอส่งทหารอาวุธเรือและ เครื่องรบสมทบกองกำลังนาโต้ครั้งใหญ่เพื่อรับมือการเป็นปฏิปักษ์ ของรัสเซียต่อยูเครนข้อเสนอนะครับต่อผู้บัญชาการองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้นะครับอาจรวมถึงการเพิ่มกำลังพลของอังกฤษในยุโรปตะวันออกอีกสองเท่าตัวจากปัจจุบันที่ประจำการอยู่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นาย รวมถึงระบบอาวุธนะป้องกันภัยที่ส่งไปยัง ออสเอสโตเนีย ด้วย นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งนายกรัฐมนตรีของนิวซีแลนด์นะครับกักตัวหลังจาก นะครับปรากฏว่าสัมผัสคนติดโควิด สิบเก้า นะครับระหว่างอยู่บนเครื่องบิน เหตุการณ์ทางการเมืองนะครับที่เกิดขึ้นนายกรัฐมนตรีหญิง นะครับของ นิวซีแลนด์ จาซินดาอันเดรนนะครับต้องไปกักตัว จนถึงวันอังคารที่หนึ่งกุมภาพันธ์หลังจากใกล้ชิดกับผู้ตรวจโควิด สิบเก้า เป็นบวกระหว่าง เที่ยวบินมาที่เมืองออกแลนด์นะครับในวันเสาร์ นะครับหนังสือพิมพ์ The Guardian ของอังกฤษรายงานว่า รัฐบาลนิวซีแลนด์นะครับของนายกรัฐมนตรีจาซินดาอาร์เดรนนะครับแถลงว่าเหตุการณ์นี้ทำให้ผู้หญิงนิวซีแลนด์ผู้นำหญิงนิวซีแลนด์ต้องกักตัว นะครับ เป็นเวลาจนถึงวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เกิดขึ้นบนเที่ยวบินจากเมืองเครีคริสนะครับ ไปยังนอกเมืองออกแลนด์นะครับช่วงวันเสาร์ที่ยี่สิบสอง นะครับมกราคมที่ผ่านมานะครับในขณะที่ชุมชนเอเชียในสหรัฐอเมริกันนะครับเรียกร้องหยุดความรุนแรง รำลึกวิชารัตนภักดีนะครับสุดช็อกภาพหนึ่ง ที่ปีพบนะครับซานฟรานมีคดีทำร้ายคนเอเชียนะครับปรากฏว่า พุ่งสูงขึ้นถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำนักข่าวเอเจนซี่กับสำนักข่าว เอ พี รายงานว่ากลุ่มอเมริกันเชื้อสายเอเชียหมู่เกาะแปซิฟิกนะครับรำลึกวันครบรอบหนึ่งปีนะครับคดีการเสียชีวิตของคนไทยในสหรัฐอเมริกา วิชารัตนภักดี นะครับที่ซานฟรานซิสโกเรียกร้องทั่วสหรัฐอเมริกาหยุดความรุนแรงการเหยียดผิว ซานฟรานซิสโกนะครับรายงานพบคดีทำร้าย คนเอเชียพุ่งถูสูงถึง ห้าร้อยหกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทั้ง ตรงเข้าทำร้ายและทำร้ายร่างกายบนถนนสร้างความเสียหายให้กับร้านค้า นะครับซึ่งเป็นรายงานของสำนักข่าวซินหัวของประเทศจีน นะครับในขณะที่ ซี เอ็น เอ็น ได้มีการวิเคราะห์ นะครับ เอ็นราเทอร์กฎแรกของ การเผด็จการอย่างอย่าเริ่มสงครามระหว่างการแข่งโอลิมปิกนาโต้เสียงแข็งเตรียมพร้อมแตกหักถึงที่สุด นะครับ สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่า ข่าวแพลตฟอร์มออกมาในช่วงสัปดาห์ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงผู้นำและผู้นำของรัสเซียนะครับ ให้ไม่บุกยูเครนเพราะระหว่างกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาวที่กรุงปักกิ่งเป็นเจ้าภาพยังคงเกิดขึ้นแต่ทั้งสองฝ่ายต่างออกมานะครับปฏิเสธอย่างแข็งขัน นะครับขณะที่เลขาธิการใหญ่องค์การนาโต้ยืนยันนะครับ นาโต้พร้อมที่จะรับมือสถานการณ์สงครามยูเครนกับรัสเซียนะครับถึงขั้นร้ายแรงที่สุดฮะ แล้วก็ในขณะที่ศึกสองด้านจีนก็มีการเตือนสหรัฐอเมริกันนะครับปลายทางคือสงครามหากไม่ ยังยั่วยุไต้หวันให้มีการประกาศเอกราช เอกอัครราชทูตจีนประจำ สหรัฐอเมริกาเตือนปักกิ่งและวอชิงตันมีปลายทางอยู่ที่สงคราม หากพบว่าฝ่าย หลังยังยุยงให้ไต้หวันประกาศเอกราชพร้อมระบุว่าไทเปเปรียบเสมือนไม้ขีดไฟใหญ่ที่สุด ในความสัมพันธ์ของสองชาติฮะตอนนี้ก็ปรากฏว่าสหรัฐเปิดศึกทั้งรัสเซีย เปิดศึกทั้ง นะคะจีนด้วยในขณะที่เกาหลีเหนือก็มีการยิงขีปนาวุธว่าไปแล้วเมื่อสักครู่นี้นะครับในขณะที่ อังกฤษเล่นใหญ่ทีเดียวจะมีการเสนอส่งทหารเรือรบฝูงบิน เสริมกำลังนาโต้ท่ามกลางความตึงเครียดในรัสเซีย นะครับก็เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งที่น่าสนใจนะครับในขณะที่เหยื่อสาวนะครับถูกรุมโทรมนะฮะโดนแห่ประจานนะครับทำร้ายบนท้องถนนในอินเดีย นะครับตำรวจกรุงนิวเดลีเมืองหลวงของอินเดียจับกุมผู้ต้องสงสัยสิบเอ็ดรายในนั้นก็เป็นหญิงเก้ารายฐานสมรู้ร่วมคิดนะครับ บงการข่มขืนและทรมานหญิงสาวคนหนึ่งในนั้นนะครับด้วยการประจานบนท้องถนนสร้างความอับอายแก่เธอในเหตุการณ์นี้เชื่อว่า เป็นการแก้แค้นกรณีที่เด็กหนุ่มรายหนึ่งถูกเธอปฏิเสธความรัก ถึงขั้นฆ่าตัวตายฮะก็เลยเกิดเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้ขึ้น นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งเป็นเหตุการณ์เครื่องบิน เอฟ สามสิบห้า ของสหรัฐอเมริกา เจาะลงจอดพลาด นะครับลงบนเรือบรรทุกเครื่องบินตกลงทะเลจนได้รับความเสียหาย ภาพเหตุการณ์นะครับที่เกิดขึ้นถูกเผยแพร่บนสื่อนะครับของสหรัฐอเมริกาคลิปวิดีโอการ เครื่องบินขับไล่โจมตีของ เอฟ สามสิบห้า ซี นะครับลำหนึ่งขณะลงจอดผิดพลาดบนเรือบรรทุกเครื่องบิน คาร์ลวินสันนะครับเมื่อ ยี่สิบสี่ มกราคม ก่อนร่วงลงทะเลจีนใต้นะครับโดยในภาพเป็นวินาทีก่อนและหลังจาก มันกระทบเข้ากับดาดฟ้าของเรือกองทัพเรือที่เจ็ดของสหรัฐอเมริกายืนยันว่าภาพถ่ายดังกล่าวเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง กองเรือประเมินแล้วคลิปวิดีโอและภาพถ่ายดังกล่าวโดยสื่อมวลชนเมื่อวานนี้เป็นภาพถ่ายบนเครื่องบิน ยู เอส เอส คาร์วินสัน ระหว่างเกิดอุบัติเหตุโฆษกของกองทัพเรือที่สี่ระบุถ้อยแถลงนะครับที่ส่งถึงนาวีไทมส์นะครับและกำลังสอบสวนเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นใน ช่วงเวลานี้นะครับนี่คงเห็นสถานการณ์ของโลกตอนนี้ว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นนะตอนนี้ อังกฤษแสดงท่าทีนะครับชัดเจนมากขึ้นหลังจากถูกบีบในทุกวิถีทาง ในเชิงงานวิเคราะห์นะครับเราคงเห็น นะครับสองประการ นะครับประเด็นหลักๆคงจะเห็นในเรื่องของสถานการณ์นะครับที่เกี่ยวข้อง กับเรื่องของสถานการณ์ของโลกเหตุการณ์ในยูเครนนะครับอังกฤษก็มีการเปลี่ยนท่าทีนะครับไปให้การสนับสนุนกลุ่มนาโต้ก่อนนี้หน้านี้อังกฤษโดนบีบอย่างหนักฮะเรื่องเจ้าชายองค์หนึ่ง นะครับที่มีความสัมพันธ์เมื่อ ยี่สิบ เอ็ด ปีที่แล้ว ยี่สิบสอง ปีที่แล้ว ยี่สิบเอ็ด ปี ยี่สิบสอง ปีที่แล้วนะครับแล้วก็ถูกนำมาเล่นงานถูกมาเปิดโปงนะครับจนเป็นที่มาของการถอด ยศขอคืนยศแล้วก็เป็นที่มาของการ คืนยศเจ้าฟ้า นะครับจากอดีตจนถึงปัจจุบัน นะครับตอนนี้สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่า สหรัฐอเมริกาเปิดศึกนะครับทั้งรัสเซียเปิดศึกทั้งจีน นะครับเกมนี้น่าสนใจอังกฤษ เปลี่ยนแปลงท่าที ส่งกำลังทหารนะครับนับพันนายเข้าไปตรึงกำลังเพื่อเสริมกำลังที่บริเวณยูเครนสนับสนุนกลุ่มนาโต้หลังจากถูกบีบอย่างเต็มรูปแบบ ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับสงครามจะเกิดขึ้นไหมคงยาก นะครับ ตอนนี้สหรัฐอเมริกาเปิดศึกนะครับทั้งฝั่งของยูเครน นะครับเพื่อรบกับรัสเซียเปิดศึกเล่นงานหนักในส่วนของไต้หวันเพื่อให้เล่นงาน ในฝั่งของจีนนะทั้งรัสเซียและจีนกำลังหันมาเล่นงานสหรัฐอเมริกา เกมนี้จะเข้าสู่กระบวนการแตกหักไหมโอกาสเกิดขึ้น ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับแต่เกมตอนนี้สิ่งที่เห็นก็คือว่าราคาน้ำมันจะพุ่งสูงขึ้นโดยเฉพาะกลุ่มนาโต้และ รัสเซียก็เรียกว่า โอเปก พลัส เนี่ยแน่นอนฮะย่อมจะขึ้นราคาน้ำมันเพิ่มสูงขึ้นมีโอกาสราคาน้ำมันจะพุ่งสูงขึ้นถึง หนึ่งร้อยเหรียญดอลลาร์สหรัฐนั่นหมายความว่าราคาน้ำมันของโลกจะพุ่งสูงขึ้น สภาวะเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกายังคงเผชิญกับอัตราเงินเฟ้อนะครับที่พุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเฟด ธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกาก็พยายามจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อที่จะให้คนพยายามที่จะนำเงินออกมาใช้ให้มากที่สุดแต่ยิ่งทำในลักษณะดังกล่าวยิ่งส่งผลทำให้ สภาวะเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกานั้นแย่ลงนะครับทั้งซ้ายและขวาสหรัฐอเมริกาดิ้นทุกอย่าง นะครับในขณะที่คะแนนนิยมของประธานาธิบดีโจไบเดน ตอนนี้นะครับหลังจากที่เข้ามาดำรงตำแหน่งครบหนึ่งปีเสร็จคะแนนนิยมยังคงต่ำลง นะครับแน่นอนสถานการณ์จนถึงขณะนี้น่าจับตามองฮะว่าราคาน้ำมันจะพุ่งสูงขึ้นสูงสุดร้อยดอลลาร์สหรัฐหรือไม่นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แผ่นดินไทยจะไม่ไร้ความหวังตราบใดราชบัลลังก์ยังมีพระราชา เป็นมิ่งขวัญกำลังใจให้ประชาขวานเล่มนี้จะสง่าในสายตาโลกสืบไป คำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดินจะเทิดไว้ด้วยชีวิตคือสามสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ชาติศาสตร์กษัตริย์เปรียบได้ดังลมหายใจเราทั้งพ้องจะป้องไว้หากมีใครคิดย่ำยี ต้นกล้านี้จะไม่มีกลายพันธุ์เสียสละแบ่งปันกตัญญูสามัคคี จะรวมกันเป็นต้นกล้าแห่งความดีแต้มแต่งแผ่นดินนี้ใต้บารมีพระราชา ขอพระองค์จงทรงพระเจริญทุกอย่างบาทที่ดำเนินจะมีรักและศรัทธา จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน ต้นกล้านี้จะไม่มีกลายพันธุ์เสียสละแบ่งปันกตัญญูสามัคคี จะรวมกันเป็นต้นกล้าแห่งความดีแต้มแต่งแผ่นดินนี้ใต้บารมีพระราชา ขอพระองค์จงทรงพระเจริญทุกอย่างบาทที่ดำเนินจะมีรักและศรัทธา จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน